สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถ sport car ในบ้านเราช่วงยุค 80 ถึง 90 มันก็มีอยู่หลายรุ่น แต่ละคนก็มีความชอบแตกต่างกันไปสำหรับรถที่จะเอามารีวิวในวันนี้ มันเป็นรถที่ ผมมีภาพจำกับมัน อยู่พอสมควรครับ และมันเป็นรถที่ผมชื่นชอบด้วยโดยส่วนตัว มาพบกับ Honda Prelude Gen 4 ก่อนอื่นขอขอบคุณ คุณจิม Non Stop Garage ที่กรุณาเอารถคันนี้มาให้ผมรีวิว ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่อง Prelude อยากแต่งอยากปรับปรุงเกี่ยวกับ Prelude ลองติดต่อไปดูครับ ส่วนตัวกับรถคันนี้ผมมีความหลังกันค่อนข้างเยอะครับ เดิมทีก่อนที่จะอยู่ในมือคุณจิมเนี่ยมันเคยเป็นของรุ่นพี่ที่ผมสนิทด้วยครับ เป็นคนที่ปั่นจักรยานด้วยกัน แกเนี่ยใช้ Prelude คันนี้มาอยู่นานมาก และคุณจิมเนี่ยเป็นคนดูแลมาให้แกตลอด มาถึงจุดจุดหนึ่งชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปครับ แกก็เปลี่ยนมาใช้ซูบารุกับผม และคันนี้แกก็จอดไว้อยู่ แล้วพอแกจอดไว้นานๆมากๆเนี่ย ด้วยความที่แกเป็นคนรักรถ แกสงสารรถ แกก็เลยตัดสินใจฝากไปให้คุณจิมดูแล สำหรับรถคันนี้ส่วนตัวแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนคุณครูผมครับ ผมเคยได้หัดขับรถและทำให้ผมชอบ Prelude หรือว่ารถเกี่ยวกับตระกูล JDM เนี่ยเพราะรถคันนี้เลย Prelude เป็นรถของทางค่าย Honda ที่เปิดตัวมาตั้งแต่ในปี 1979 และ หยุดการผลิตไปในปี 2001 ตลอดระยะเวลา 22 ปี มันถูกผลิตออกมาทั้งหมด 5 เจน และยอดขายรวมทั้งหมดเนี่ยมันถูกขายไปได้ 830,000 คันครับ เจนที่ 1 ชื่อรหัส SN เปิดตัวในปี 1978 เจนที่ 2 AB BA 1236 และ BB เปิดตัวในปี 1982 เจนที่ 3 BA 3 4 5 และ 7 เปิดตัวในปี 1987 เจนที่ 4 BA 8 9 และ BB 1-4 เปิดตัวในปี 1991 และเจนสุดท้ายเจนที่ 5 BB 5 ถึง BB 9 ในปี 1997 ในตอนแรก Prelude อยู่ในกลุ่มของรถ sport compact จนมาถึงในเจนที่ 4 มันถูกขยาย body จนกลายมาเป็นรถ sport car และ ในรถของกลุ่ม sport compact เนี้ยทาง Honda ได้เอา Indica กับ CRX เข้ามาแทนที่ครับ สำหรับรถที่เอามารีวิวในวันนี้คือ Honda Prelude Gen ที่ 4 รหัส BB1 เป็นแบบ SI VTEC 4WS หรือว่าในบ้านเราชอบเรียกว่าล้อกระดิก ต้องบอกว่า Honda Gen 4 ตั้งแต่ตอนเปิดตัวมาเนี่ยมันให้ Impact กับผู้บริโภคอยู่พอสมควรครับ ด้วยรูปทรงรูปแบบที่มันแตกต่างจากรถในยุคนั้น ที่จะเป็นรถ หน้ายาวท้ายสั้นแล้วมีไฟ pop-up แต่ Prelude ไม่ใช่ จุดเด่นตอนนั้นที่แปลกกว่าคู่แข่งก็คืออย่างแรก เป็นรถที่เป็นรถลักษณะเหมือนเป็น touring แต่ว่าเป็น 2 ประตู มันมีซันรูฟที่เป็นลักษณะแก๊ปยื่นไปทางด้านหลัง รูปทรงเป็นแบบลิ่มแกนทัวร์หน้ายาว แล้วก็ท้ายสั้น เป็นรถขับเคลื่อนแบบขับหน้า ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยเขาเป็นรถขับหลังกันแทบทั้งนั้นเลย สุดท้ายระบบ 4WS ซึ่งเป็นระบบเลี้ยว 4 ล้อในสมัยนั้นเนี่ยถ้าที่ผมจำได้มันมีไม่กี่รุ่นสำหรับในบ้านเราเท่าที่จำได้เนี่ยจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ Mazda 626 Kronos ที่เลี้ยว 4 ล้อได้เหมือนกัน อีกอย่างที่ควรจะต้องรู้ไว้ Prelude ทุกคันเนี่ยเป็นรถประกอบนอกนะครับ แต่ในสมัยนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ตลาดก็คือ Honda เอาเข้ามาขายเองกับตลาดเกรลเข้ามาขาย แต่สมัยนี้มันไม่มีความจำเป็นหรือว่าเราจะต้องไปสนใจตรงนั้นแล้ว เพราะว่า แค่หารถให้ได้ในสภาพที่ดีที่สุด ผมมองว่ามันน่าสนใจกว่า กับรางวัลและเกียรติยศที่ Honda Prelude Gen 4 ได้รับ 1. 10 Best Car Award จากนิตยสาร Car and Driver ของสหรัฐอเมริกา 2. Best Styling และก็ Best Interior จากญี่ปุ่น 3. รถ Safety Car F1 Japan Grand Prix 1994 มาดูเครื่องยนต์กันเร็ว เนี่ยจริงๆเนี่ยอยู่บ้านไม่ต้องทำอะไรมากนะครับออกกำลังกายได้ ฝาแม่งหนักนะไม่รู้จะหนักไปขนาดไหนครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าขับหน้า ระบบสายพาน timing ขนาดเครื่องยนต์จะเป็น 2.2 ลิตร รหัส H22A VTEC 190 แรงม้า โดยเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ มันขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทาน ซ่อมตามอายุงาน เดิมมันจะเป็นฝาดำนะ อันนี้พี่เขาไปทำมาเป็นฝาฟ้าแทน ตามยุคสมัย เพราะว่ารถคันนี้ครับ อยู่กับพี่เขานานมาก ทำไปเรื่อยอะตามสมัยนิยม มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0ถึง100 มันอยู่ที่ 8 ถึง 9 วินาที Top Speed 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยวได้อยู่ที่ 8 เมตร ช่วงล่างเป็นแบบปีกนกอิสระ พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง ล้อเดิมจะมีขนาด 195 60 R15 แม็กลายเดิมเนี่ยจะเป็นแม็กลาย 5 ก้าน ระบบดิสเบรกจะเป็นระบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ ความสูงจากพื้นหรือ ground clearance จะอยู่ที่ 14.5 เซน หลังคาสามารถรับน้ำหนักได้ 75 กิโล ถังน้ำมันมีขนาด 60 ลิตร ตามสเปคเดิมเนี่ยมันใช้ 95 ครับ แต่หลายๆคนเอาไปใช้ E20 ก็บอกว่ามันใช้ได้อยู่นะ มาดูภายในกัน ก่อนอื่นให้ดูกุญแจก่อนนะ กุญแจเดิมเป็นแบบนี้ครับ กระจกเดิมๆทุกบานจะต้องเป็นอาซาฮีนะครับ คันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนกระจกเลยนะ คันนี้ที่ไม่เดิมนะ อย่างแรกก็คือโป่ง ตอนนั้นเนี่ยพี่เขาไปทำตามสมัยนิยมมา อีกอย่างก็คือล้อแม็กนะ ของเดิมจะเป็น 5 ก้าน วิธีการเข้ารถ sport car ที่ถูกต้องก็คือ อย่างแรกให้เอาก้นหย่อนครับ แล้วค่อยบิดตัวเข้าไป ถึงแม้ประตูมันจะใหญ่ แต่ว่ารถพวกนี้มันจะเตี้ยนะ เพราะฉะนั้นเอาก้นหย่อนก่อน ที่เราจะสังเกตง่ายๆเบาะพวกนี้ตรงนี้ มันจะชอบทรุด เริ่มจากประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ ไฟ welcome light หรือว่า ground light นะครับ จากซ้ายไปขวา กระจกด้านซ้าย กระจกด้านขวา บานด้านขวาเป็น auto นะครับ แล้วก็ล็อกกระจก central lock สิ่งที่แตกต่างจากรถคันอื่นก็คือในเรื่องของ ช่องแอร์ ช่องแอร์โดยทั่วไปจะอยู่ตรงคอนโซลด้านหน้า แต่ของ Prelude เนี่ยจะมาอยู่ที่ประตูครับ จะมีช่องลมจ่ายลมออกมา จนถึงประตูด้านข้าง สวิตช์ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา ช่องใส่ของครับ เบาะฝั่งที่นั่งด้านคนขับเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศทาง แต่เบาะที่นั่งด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับมือนะ ที่เบาะคนขับจะมีที่หนุนหลังมาให้ด้วย ที่เปิดฝากระโปรงท้ายกับที่เปิดฝาถังน้ำมัน รถ 30 ปีที่แล้วมีที่พักเท้ามาให้ด้วยครับ จากซ้ายไปขวา Traction Control Cruise Control Sunroof พวงมาลัยเป็นแบบ 4 ก้าน หุ้มด้วยยาง เวลาใช้งานไปนานๆนะครับ มันจะเริ่มร่อน อันนี้เป็นปกติของมัน ทางด้านข้างจะเป็นตัวปรับ Cruise Control มันจะทำงานร่วมกับสวิตช์ Cruise Control ถ้าเราเปิดสวิตช์ Cruise Control แล้วตรงนี้เราจะสามารถปรับความเร็วได้ครับ แต่ว่าช่วงเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันสตาร์ทที่ 60 หรือว่าที่ 80 อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะดูแปลกหูแปลกตากว่ารถสมัยนี้ก็คือ แตรจะอยู่เป็นปุ่มเล็กๆ ทางด้านซ้ายกับทางด้านขวามือ ปัจจุบันเราจะเห็นมันจะอยู่ตรงกลางเนาะ ก้านที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ทางด้านซ้ายมือมันสามารถปรับได้3ระดับก้านสัญญาณไฟเลี้ยวกับสวิตช์เปิดไฟหน้าจะอยู่ทางด้านขวาพวงมาลัยปรับขึ้นลงได้2ทิศทาง แดชบอร์ดและคอนโซลโดยรวมดูเอาละกันครับว่าเนี่ยรถเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วนะ การออกแบบแพรวๆมาก เรือนไมล์เนี่ยตัวหน้าจอจะเป็นหน้าจอยาวมันจะมีรถอีกรุ่นหนึ่งที่ผมเคยรีวิวไปแล้วก็คือ Honda Step Wagon ลองไปหาดูกันกับภายใน Honda Prelude เนี่ยผมได้มีโอกาสคุยกับคุณจิมนอนสต็อปคุณจิมให้เหตุผลไว้ค่อนข้างน่าสนใจแบบนี้ครับ แกบอกว่ามันไม่มีใครหรอกครับพี่ที่รู้จริงอะไรหลายๆอย่างจากที่ผมทำตรงนี้มาอยู่10 กว่าปีเนี่ย อะไรที่ไม่เคยเจอก็ได้เคยเจออย่างเช่นภายในสีเขียวเบาะเขียวเบาะแดงลายตุ๊กแกมีหมดนะครับโดยส่วนตัวเองผมมีความเข้าใจแบบนี้ด้วยว่าณตอนนั้น Honda Prelude มันเป็นรถที่คุณสามารถเลือกออปชันได้ครับว่าคุณต้องการอยากจะได้แบบไหน เรือนไมล์จากซ้ายไปขวา วัดน้ำมัน อุณหภูมิวัดรอบ แล้วก็ความเร็วไมล์ความเร็วคันนี้ได้แค่180นะและคันนี้เป็นไมล์แท้ครับวิ่งมาประมาณ 165,000ถุงลมนิรภัยมีถุงลมนิรภัยคู่หน้า เริ่มจากระบบเครื่องเสียงต้องบอกอย่างนี้นะครับตัววิทยุเนี่ยมันถูกเปลี่ยนไปแล้วแต่ลำโพงเนี่ยในสมัยนั้นอ่ะ Prelude ให้แบบ surround มานะช่องแอร์ขนาดใหญ่วางคู่กัน ด้านล่างจะเป็นชุดควบคุมแอร์เป็นแบบดิจิตอล มันมีทั้งเป็นแบบอนาล็อกนะครับจะเป็นเลื่อนสไลด์แต่คันนี้เป็นดิจิตอลแล้ว อากาศหมุนเวียนภายในไล่ฝ้าด้านหน้าระบบแอร์ออโต้ด้านล่างเป็นสวิตช์เปิดปิดพัดลม แล้วก็ไล่ฝ้าด้านหลัง วิทยุเป็นแบบ one DIN อันนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับไม่ใช่ของเดิม เก๊ใส่ของ ที่เคียบุหรี่ ที่จุดบุหรี่ครับ เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ4 speed มันมีอยู่2โหมดนะครับเป็นแบบธรรมดากับสปอร์ตเร่งรอบได้และคันนี้สามารถจอดแปะได้ครับ สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ครับ เบรกมือเหมือนรถยนต์โดยทั่วไป อยู่ตรงกลางตำแหน่งถือว่าดีครับ สวิตช์เสาอากาศสวิตช์ไฟตัดหมอก และอันนี้เป็นที่ไว้ใส่รีโมทนะ สำหรับตัวนี้จะเป็นตัวที่เขาเรียกคอนโซลยาวนะครับ มันจะต่อตั้งแต่จาก ด้านหน้ารถไปจนถึงเบาะแถว2เลย ที่เปิดจะอยู่ด้านนี้นี่ข้อดีเก็บของได้เยอะแต่ข้อเสียก็คือนั่ง5คนไม่ได้ เก๊ะใส่ของ ขนาดเล็กครับกระจุ๋มกระจิ๋มเชีย ใส่อะไรไม่ค่อยได้อะ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสง ม่านบังแดด ผมไม่ค่อยเข้าใจวิธีการออกแบบของเขานะแต่ว่ามันใช้วัสดุสองด้านแตกต่างกันครับด้านนี้จะเป็นวัสดุ แบบเดียวกันกับหลังคาแต่อีกด้านหนึ่งจะเป็นผ้า หรือว่าเขาต้องการไฟฟ้าสถิตผมไม่แน่ใจนะครับเวลาในการที่จับแล้วมันจะไม่ ช็อต ตัวม่านบังแดดมีขนาดใหญ่เหมาะสมกับตัวรถ เนี่ยยาวมาบังแสงแดดเวลาที่มันลอดใต้กระจกเข้ามาด้วยและจะมีกระจกส่องหน้าทางด้านที่นั่งด้านข้างคนขับไฟห้องโดยสารจะมีจุดเดียวนะครับคันนี้ไม่มีไฟส่องแผนที่มาให้ ซันรูฟ เนื่องจากพื้นที่หลังคามันเล็ก ตัวซันรูฟเนี่ยมันเลยเป็นเหมือนเวลาเราเปิดซันรูฟปุ๊บมันจะเป็นแก๊ปทางด้านหลังครับเหมือนปีกหมวกด้านหลังเลย ซึ่งมันทำให้มันกลายเป็นจุดเด่นของเจ้า Prelude Gen 4ใครที่จะหาประโยชน์จากการยืนกินลมชมวิวขณะขับรถบอกได้อย่างเดียวว่าวิธีการที่ดีที่สุดก็คือให้พับเบาะแถวแรกไปทางด้านหน้า แล้วก็ไปยืนจากเบาะแถว2ครับจะดีสุดละ เบาะเป็นเบาะแนวสปอร์ตมันนั่งกระชับครับแต่ว่าคนตัวใหญ่น่าจะไม่เหมาะเพราะว่าปีกเบาะเนี่ยมันจะหนีบ ทำให้นั่งแล้วอึดอัด ผมเองเนี่ยนั่งขับ ทางไกลยาวๆเดี๋ยวนี้ก็ไม่กล้าบอกเหมือนกันนะว่ามันจะแน่นไหมแต่เบาะนั่งสบายครับหัวหมอน ปรับไม่ได้แต่ว่าตำแหน่งเนี่ยก็ดีพอสมควรนะก็นั่งแล้วหัวหมอนพิงเนี่ย ผมชอบครับผมว่าดี Prelude เป็นรถที่ออกแบบให้เอื้อเฟื้อสำหรับคนขับมากเช่นที่พับเบาะเข้าแถว2เนี่ยมันจะอยู่ทางด้านขวามือทั้งหมดเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า คนขับสามารถพับได้ ครับถ้าเกิดว่าจะเปิดประตู วิธีการเข้าเบาะแถว2พับ และเลื่อนครับ ต้องบอกว่า ล็อกตายในเบาะครับ แน่นมาก ทำไมเมื่อก่อนนั่งได้ฟ้า สิ่งที่ไม่ชอบที่สุดสำหรับผมก็คือหลังคาครับตอนนี้หัวเรากำลังอยู่กลางแดด เวลานั่งเองแล้วผมเนี่ยสูงเกือบ180หัวเนี่ยแทบจะชนกระจกเลยแล้วนึกถึงสภาพเนาะ เวลาพระอาทิตย์อยู่ทางด้านหลังโอ้โห คอมีดำกันบ้างแหละครับ แต่ที่พักแขนใหญ่มากอันนี้ชอบ เบาะแถวหน้าอยู่ในตำแหน่งปกติเลกรูมชนเบาะพอดีครับแน่นกระแทกเบาะไปนั่งกระแทกถ้ารถเขย่าเขย่าก็กระแทกเบาะข้างหน้าไปตลอดทางพื้นที่วางเท้าสามารถขยับได้ประมาณ 1-2 นิ้วเท่านั้นครับ ประมาณนี้ ได้แค่นี้เอง เบาะแถว 2 ไม่เหมาะกับการนั่งด้วยประการทั้งปวงสำหรับคนตัวใหญ่แต่สำหรับเด็กเล็กๆลูกเล็กพอไหวฮะ เบาะลักษณะการนั่งเหมือนชันเข่า เวลานั่งตอนนี้พุงผมเองก็ไม่ค่อยได้ใหญ่นะปกติเป็นคนหุ่นดี ยังรู้สึกอึดอัดเลยครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของคอนโซลพอมันมีคอนโซลเข้ามาด้วยเนี่ย มันอาจจะสบายครับเวลาที่เราพักแขนแต่ มันไม่สบายในการนั่ง ยิ่งเบาะที่นั่งเนี่ยมันเป็นลักษณะหลุม พอเข้ามารวมผสมกันหมดแล้วเนี่ยผมมองเลยว่าเวลานั่งแล้วมันอึดอัดครับประกอบกับด้านข้าง กระจกมีขนาดเล็ก ก็ดูอึดอัดพอสมควรด้านหน้า ทัศนวิสัยเนี่ยแทบไม่มีเลยครับมองหน้าตรงไม่ได้เพราะว่ามันติดเบาะมองได้จะมี มุมมองอยู่ประมาณกระดาษ A4 อ่ะประมาณเนี้ยระหว่างช่องเบาะ แต่มี option อย่างหนึ่งที่ชอบครับก็คือปุ่มนี้ มันสามารถทำให้คุณเปิดและหยิบของด้านหลังได้อันนี้เป็นตัวอย่างนะเป็น sample ทำให้ดู เห็นไหมครับคันนี้ ไม่ต้องถามหาที่วางแก้วนะครับไม่มีเลยเดี๋ยวจะมีคนมาแซวผม วิธีการเปิดฝาท้ายเปิดได้2วิธีครับวิธีแรกก็คือไขด้วยกุญแจ วิธีที่2สวิตช์ในห้องโดยสาร ห้องเก็บสัมภาระมีขนาด427 ลิตร พื้นที่427 ลิตรมีขนาดไหนเดี๋ยวลองดูกันครับ นะครับผมเข้ามานอนได้พอดีเลย427 ลิตร ไฟส่องห้องเก็บสัมภาระจะอยู่ตรงนี้ครับ ยางอะไร นี่เดิมๆเป็นล้อเหล็กนะครับ มารีวิวครับแล้วก็เปิดดูฝาท้ายมีน้ำซึมจากที่คุยกับคุณจิมคาดว่าสาเหตุมาจากร่องไฟครับน้ำซึมเข้ามาทางนี้แล้วไปแอ่งอยู่ข้างล่างเนี่ยครับถึงบอกว่ารถเก่าอ่ะเวลาดูต้องดูด้วยแกะดูว่าชายน้ำเป็นยังไงบ้างบางคนผุแล้วไม่รู้อย่างคันนี้เห็นแล้วก็จับทำความสะอาด ชุดเครื่องมือแม่แรงจะอยู่ด้านนี้ครับ แต่มันไม่อยู่แล้ว ถ้าจะขับ Prelude ไปตีกอล์ฟได้ไหมได้ครับนี่ สลักดึงเบาะหลัง แค่นี้เราก็สามารถใส่ของยาวๆได้แล้วแต่ไม่ต้องมีใครเม้นมานะบอกว่าให้มุดที่ดูว่ามันยาวขนาดไหนเอาเป็นว่าใส่ถุงกอล์ฟได้แล้วกันโอเคป่ะเพราะกลัวว่าเข้าแล้วออกไม่ได้ ข้อดีข้อที่ 1 รูปทรงรถดีไซน์ดูร่วมสมัย ขับไปไหนนะตอนนี้ก็ยังดูไม่เก่าครับเวลาใครเห็นก็ยังมองเหลียวหลังอยู่ ข้อที่ 2 ราคามือสองในปัจจุบันถ้ามองในกลุ่มของรถ sport car แล้วยังถือว่าจับต้องง่าย ข้อที่ 3 ถ้าเทียบกับ option ที่ได้ถึงแม้ว่าอายุรถจะ 30 ปีแล้วก็ตาม มันก็ยังทันสมัยอยู่ครับ ข้อที่ 4 ค่าบำรุงรักษาถือว่าถูกกว่ารถในกลุ่มเดียวกัน อย่างเจ้าของคนก่อนเนี่ย เขาใช้งานอยู่เป็น 10 ปีนะครับ ที่เป็น daily use ข้อที่ 5 มันสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริงครับ เครื่องเกียร์อะไหล่มีเพียบ ปัญหาหลักๆของรุ่นนี้ก็คือในเรื่องของ body part และก็ part บางตัวเท่านั้น ข้อที่ 6 ระบบ 4WS ถ้าคุณเคยขับ คุณจะรู้ว่ามันดียังไง ถ้าลักษณะล้อเป็นในลักษณะที่ล้อสวนทางกันล้อหน้าไปทาง ล้อหลังไปทาง มันจะช่วยในเรื่องของการกลับรถและการถอยจอด เวลาล้อที่อยู่ในลักษณะสวนทางกันเนี่ย มันจะใช้ความเร็วได้ไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เวลาที่เราขับในความเร็วสูง และเราต้องการจะเลี้ยวหรือเราต้องการจะเปลี่ยนเลน ล้อมันจะหันไปในทิศทางเดียวกัน ลักษณะการเคลื่อนตัวของรถเนี่ย มันจะไม่ได้เลี้ยวออกครับ แต่มันจะทะแยงออกเลย มันช่วยในเรื่องของการเข้าโค้งได้ดีมากสำหรับผมภาพจำเกี่ยวกับเรื่องของ 4WS ที่ดีที่สุดก็คือใน F1 กลางปีของที่ญี่ปุ่นปี 1994 ในตอนนั้นเนี่ย Honda Prelude ได้เป็นรถ Safety Car และในวันนั้น ในสนามดราม่าเยอะมาก มันมีอุบัติเหตุรถชนกันเป็น 10 10 คันเลยนะครับ sport car ออกมา show off อยู่หลายรอบอยู่พอสมควร หลายคนได้เห็นเลยว่าวิธีการเข้าโค้ง Prelude มันเป็นแบบไหน ข้อเสียข้อที่ 1 อะไหล่ body part หายากครับ และบางอย่างหายากมาก เช่น ยางขอบกระจกด้านหลัง วันนี้ครับผมมีโอกาสได้คุยกับคุณจิมอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของกระจกหูช้างด้านหลังเนี่ยแกเบิกกระจกหูช้างด้านหลังมาจาก Japan ครับ แต่กระจกที่ได้มาเนี่ยมันดันเป็นสีใส แต่รถที่มีอยู่มันเป็นสีชา อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่มันจะค่อนข้างลำบากอยู่พอสมควรในการที่จะหา part มาให้มันตรงกับรถที่เรามี ข้อที่ 2 ตัวรถมีน้ำหนักมาก 1.5 ถึง 1.7 ตันทีเดียว ข้อ 3 ทัศนวิสัยทางด้านกระจกด้านหลังครับ เนื่องจากว่ามันเป็นรถท้ายสั้น มันเลยค่อนข้างแคบและอีกอย่าง กระจกทางด้านหลังเนี่ยมันลาดอยู่พอสมควร เวลาถ้าเกิดมีใครไปนั่งด้านหลังเนี่ยจะร้อนศีรษะฉาๆเอาเลย ข้อที่ 4 ห้องโดยสารภายใน โดยเฉพาะแถว2เนี่ยมันแคบมาก ไม่เหมาะกับคนตัวใหญ่ครับ ข้อที่ 5 ในตอนนี้หารถสภาพเดิมๆได้ยากมาก ส่วนใหญ่คนใช้ Prelude เอาไปแต่งเอาไป ปรับปรุงกันซะเกินจากความเป็นรถเดิมๆไปเยอะฮะ ถ้าใครที่จะหารถในลักษณะรถเดิมๆเนี่ยมันเลยลำบาก ข้อที่ 6 อย่างที่บอกไปแล้วตอนต้น Honda Prelude มันเป็นรถประกอบนอกนะครับ ไม่มีรถประกอบในบ้านเรา และมันจะมีรถที่ทาง Honda ขายเองกับรถ Grey Market ในตัว Grey Market เนี่ยถ้าจำไม่ผิดรหัสมันจะเป็นรหัส BB1 และ BB4 ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้สนใจนะครับว่ามันจะเป็น grey หรือไม่เป็น grey ในตอนนี้ถ้าจะหามาเล่นเองเนี่ยขอคันไหนก็ได้ แต่ให้ได้สภาพที่ดีที่สุดเท่านั้น ข้อที่ 7 หลายคนบ่นเรื่องอัตราการสิ้นเปลือง แต่ขออนุญาตพูดอย่างนี้นะครับ Prelude มันคือรถ sport car นะครับ มันไม่ใช่รถ eco car หรือรถ city car เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองก็ตามสมรรถนะที่มันมี และอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักของตัวมันด้วยทำให้มันกิน แต่โดยส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ได้กินเท่าไหร่นะ อาการประจำรุ่นต้องบอกอย่างนี้ครับ Prelude Gen 4เนี่ยไม่ค่อยมีอาการประจำรุ่นเยอะนะสำหรับตัวเครื่อง H22 อย่างที่บอกไปแล้ว เสียซ่อมตามอาการครับ ไม่ได้มีอะไรจุกจิกมากมาย อาการประจำรุ่นจริง ๆ ที่ผมเจอก็คือข้อที่ 1 เกี่ยวกับหลังคารั่วผุหลังคาเดิมของ Prelude มันจะเป็นเหล็กครับ ใช้งานไปนานๆมากๆ เสื่อมผุไปตามกาลเวลา หลังๆเนี่ยทาง Non-Stop เอง เขาสามารถ modify เอาตัวหลังคาของเจ้าตัว Gen 5 มาใส่ ซึ่งกลายให้มันเป็นหลังคาเจ้า sunroof moonroof ได้ ข้อที่ 2 ระบบ 4WS เสียล้อล็อกในขณะขับ ลองนึกภาพตามอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าล้อมันเกิดไปล็อกในขณะที่เราล้อหลังเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ตั้งตรง รถมันจะวิ่งไปตรงๆไม่ได้นะ มันจะเอียงแถไปแถมา และถ้าเกิดว่าเราวิ่งในความเร็วสูงแล้ว แล้วมันเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้น มีสิทธิ์ฟาดถนนได้ง่าย ๆ นะ โดยระบบของตัว 4WS เองเนี่ย มันมีทั้งระบบที่เป็น mechanic แล้วก็ไฟฟ้านะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเซ็นเซอร์ มอเตอร์ในการขับ อย่างคันนี้ตอนนี้ก็ถอดปลั๊กของ 4WS ออก เพราะว่ายังไม่ได้ตรวจเช็คให้มันแน่ใจว่ามันทำงานปกติหรือเปล่า อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 7-8 โลลิตร นอกเมืองได้ที่ 10-11 โลลิตร โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ 8-9 โลลิตรสำหรับผมด้วยขนาดของตัวรถแล้วเนี่ยผมมองว่าอัตราสิ้นเปลืองไม่ได้ดูโหดร้ายครับ คู่เปรียบกับในบ้านเราผมเห็นอยู่ 2 ตัวครับ ตัวแรกก็คือ Toyota Celica ส่วนตัวที่ 2 ก็คือ Nissan 200 SX ราคามือ 1 มือ 2 เนี่ยตอนมันเปิดตัวมันอยู่ที่ประมาณ 1.2 จนถึง 1.5 ล้านสำหรับราคามือ 2 ในปัจจุบัน ตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณแสนปลายๆนะครับ ประมาณ 1.7 1.8 แสนเนี่ยมีแล้ว จนไปถึงประมาณ 4.8 4.9 แสน มันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างครับ เครื่อง ปี สภาพของแต่ง แต่เรื่องของแต่งเนี่ยสำหรับผมตอนนี้ผมก็ยังติดลังเลนะ เพราะว่า หลังๆต้องบอกเลยว่ารถสภาพเดิมๆ ราคาขึ้นมาเยอะเลยครับ มันขึ้นอยู่ความพอใจจริงๆ ในเรื่องของมูลค่าของรถ รุ่นนี้ กับ Prelude Gen 4 เล่นได้ไหม ถามกลับดีกว่าครับว่าคุณพอใจกับมันหรือเปล่า ถ้าคุณอยากได้รถ sport car ในงบประมาณที่ไม่เยอะมาก ค่าใช้จ่าย ค่า maintenance ค่าดูแลรักษาต่ำ คันนี้ตอบโจทย์ครับ หลายๆ คนก็มานั่งมองมานั่งเถียงกันอยู่ว่า โอ๊ย Honda Prelude เนี่ยเห็นบอกอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น มันเคยมีประวัติอะไรเกี่ยวกับเรื่องเกียรติยศบ้าง เคยชนะสนามแข่งไหนบ้าง อันนี้ผมมองว่า มันแล้วแต่มุมมองครับ คนเราชอบไม่เหมือนกัน แต่ถ้าผมชอบมัน เพราะว่าผมมีภาพจำกับมัน มีเรื่องราวดีๆกับมันมาค่อนข้างเยอะ ผมเลยรักมัน แต่ถ้าจะเลือกเล่นโฉมที่ผมไม่อยากจะจับ หรือถ้ามันจำเป็นจริงๆ จะเอาแต่จะหาน้อยที่สุดก็คือในเรื่องของโฉม BA8 ซึ่งมันเป็นเครื่องแคมเดี่ยวและมันอืดมาก แต่ว่าโฉมที่อยากจะหาได้แล้วถ้าหาได้สภาพดีๆ คงจะไม่ลังเลในการที่จะซื้อหาก็คือในโฉมปี 96 ครับ ที่เป็นเลี้ยว 4 แล้วก็ออปชั่นครบเต็มๆ หลายคนยังสงสัยว่าราคามันจะขึ้นอีกไหม ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับราคาครับ มันเกี่ยวกับคุณชอบไหม เราเล่นรถเพราะว่าเราอยากเสพมัน เราอยากมีความสุขไปกับมัน ไม่ได้เราเล่นรถเพื่อเราต้องการให้ราคามันขึ้น หรือให้มูลค่ามันขึ้น ถ้าคุณรักรถเราก็เพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Honda Prelude ส่วนตัวผมมองว่าอย่างนี้ครับ Handling เนี่ยโอเคไม่ต้องบอกเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยใช้งานมารู้อยู่แล้วช่วงล่าง ดีไหมดีครับ มันคือรถ sport car อาจจะแข็งกระด้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ถึงกับเยอะนะ ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดอยากได้มาใช้งานจริงๆนะครับอย่างแรกก็คืออู่ แล้วก็อย่างที่สองก็คือสภาพที่เราหามาเนี่ยมันจะได้ดีมากน้อยขนาดไหน จากประสบการณ์ที่เคยเจอมา ลดราคาถูกนะครับและดีหาได้ไหมผมบอกว่าได้ครับแต่มันหาได้ยากมากราคาที่มันควรจะเหมาะสมสำหรับผมเนี่ยเวลาที่ดู Prelude แล้วเข็นแล้วได้มาแล้วไม่ต้องเอาไปทำมากหรือว่าเก็บมาก ก็คือจะอยู่ในช่วงประมาณ 200,000 ขึ้นไปครับประมาณ 200,000 กลางๆเป็นตัวเริ่มต้นนะ ครับถ้าถึงแบบพร้อมใช้เลยผมว่าอยู่ที่ประมาณ 300,000 ที่เห็นได้มาเนี่ยหรือหลายๆคนที่ได้มาจากการที่เข้าไปดูหรือไปคลุกคลีอยู่พอสมควร ได้มาราคาถูก แต่ก็ผลท้ายสุดก็จบในราคาที่ใกล้เคียงกันครับถ้าเกิดว่าจะทำให้มันสมบูรณ์แบบ มันเป็นรถที่ขับสนุกครับถึงแม้ว่าตัวมันจะใหญ่หลายคนบ่นว่ามันกินน้ำมันไปแต่ผมว่าชอบพูดอย่างนี้ว่าเฮ้ยมันคือ sport car นะจะประหวังอะไรมากไม่ได้เพราะรถพวกนี้คุณต้องการการขับสนุกอยู่แล้วอัตราการสิ้นเปลืองสำหรับผมนะผมพูดอย่างนี้แล้วกัน ผมรับได้อะผมว่ามันดีกว่า Fortuner Gen 1 อีกอะ ครับ ลองตัดสินใจกันดูครับแต่ถ้าผมจะหา sport car ผมบอกเลยว่า Prelude เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ